ไม่ปะ เอาแบบ timing อย่างนี้ก่อนเนาะ
มันต้องดูดิว่ารูทมันบิดไปทางไหนอะตอนแรกอะ
ครับ
อ่านเกมไม่ออกอ่ะ ทีลงไปก็โดนแซนด์วิชบ้าง
อืม
ลงไปก็เจอเหี้ยแล้วก็ไปโลปืน
<laughs>
นัวๆให้สไนเราอย่างเงี้ย
แต่ในตู้นะเมื่อกี้
มันเลือกตัวไหนให้ผมอะพี่
เตีย
เซียโอเค ไหนดีวะ มันเลือกไม่ถูกอะ
มาเดี๋ยวกูพาโดด
เฮ้ย ผู้นำตัวจริง
Yes.
ว่า
Can you feel the speed? Yeah, baby!
ว่าประจำผมเอานั่นไง ตามตูดเรามา เฮ้ย มันไปคนเดียววะ
หนีก่อนนั่นน่ะ
Dispatched a few of them. New kill. Labels are a curse.
สอนหน่อยสอนหน่อยมาแล้วแล้วแล้ว
And the target. Reloading.
หมดที่ มีตีหนึ่งมีตีหนึ่งสอนหน่อยสอนหน่อย
Embrace the
อีกทีหนึ่งเจ็บ
เจ็บมากตรงนั้น
น็อก
สวยพี่
เฮ้ยมันมันยิงเลยนะยิงยิงสวย สวย
กันไว้กันไว้
An enemy.
น็อก
Antagonist down. I'm recharging my shields.
จบ
This squad is left
เฮีย
Shields are recharging.
โห เกือบแล้ว มีอีกไหมเนี่ย
Taking a beat to heal.
เสียวจังเลย
นี่ ตอนนี้อะไร
มันมีกล่องนี้ด้วยนะ ที่ผมยิงมันเมื่อกี้
หมดโลก
เฮ้ย
อ๋อ
มาทำไมฮะ
I can see that the ring
มาทำไม
And with that, the squad is gone.
สก รัมสแคม
โอ้นี่เพียบเลยพี่สองร้อยกว่า นัด
Light ammo here.
เฮ้ยแล้วเพชรทอง เอาดีครับผม
ที่กูติ๊กตะกี้ไง
ใช่ที่
อ๋อ ผมครับผมครับ โอเค พี่
เปิด
Close to me.
นำเลยนำเลยผมตามผมตาม
Rep
มีมี
coming down, my friend.
มีหรือเปล่าวะ มีมี
มีมีมี
My heart goes out to you.
น้องหนึ่ง
Enemy down.
Damage, friends.
Taking damage.
Frag out.
โอ้โหเต็มเต็ม
Reloading.
I'm recharging my shields.
ตรงหินเห็นปะ
ล็อกหนึ่งพี่ล็อกหนึ่ง
Taken down. Recharging shields.
Put away an opponent.
Nice takedown. How'd that feel?
Reloading.
They're not getting back up from that.
หมดเลยปะ หายไปในตัว
ซ้ำ
ไม่ไม่หมดไม่หมดไม่หมดนั่นตัวเดียว
หนึ่งวะ เออมันหายไปไหนหมดวะ
มันเข้าเหมือนเหมือนเหมือนมันเข้าไปในเนี้ย
ใช่
สวย
Charging on my shields.
ตายใช่ไหมพี่
ตายเลย
Energy, light ammo.
เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตรงนี้มันมีมันมีมันมี
Enemy spotted. They are far.
เลย
อันตีลงเห็นปะ
มีพี่มีซัดกันอยู่ ซัดกันข้างบนอ่ะ
ใครใครมีไฟขึ้นขึ้นมายิงบนนี้ก็ได้นะ
เอาเอาไปไป
โอเคอยู่
ไม่ไม่มีเลยพี่
ไปไป
What to create?
ไปแล้ว
Enemy in view. Over there. Enemy injured.
สามสิบอุ้ยตอนโคตรเจ็บแล้วอย่างเงี้ย
Reloading.
เหลือแปดนัดเลยนะสไนอ่ะ อยู่นู่น
Opponent over there.
อีกสามตี้เองตี้มันตี้เราแล้วอีกตี้หนึงอยู่ไหนแค่นั้นเนี่ย
Throwing jump pad.
ผมเหลือสไนอีกสักอีกอีกสองแม็กนะ ไปไหมพี่
เรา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 ไป airdrop ดีกว่า
Package over there.
เผื่อมีเซต
ไปเอา airdrop ดีกว่า
มันน่าจะชาร์จกันก่อนนะ
เฮ้ยชาร์จกันเข้าไปดิเราเสือกได้นะ
Shields are recharging.
เราลองมันเปิดกันก่อนพี่ มันวิ่งมาจากข้างข้างๆตรงนี้เข้าไปตรงเนี้ย
Opening fire. Enemy spotted. Far. Reloading. The second squad is firing.
เจ็บเจ็บเจ็บข้างหน้าผมหน้าผมหน้าผม
Reloading.
ถอยพี่ถอยถอยรบถอยอันตีตี
Unveil yourself.
Reloading. Enemy down.
ยิงกันอยู่ป่ะพี่
เฮ้ย
That goes out for the count.
บนหัวบนหัว
เจ็บแล้วมั้ง
Down that one.
สวย
Just ten seconds left.
ไม่เคยไปวะนะ
ขึ้นเข้าไป
เราก็ตามไปดิ
Must go faster.
เข้าวงพี่เข้าวง
See that the ring's moving on the map.
คน
อยู่ข้างบนข้างบน
Hostile right here. Charging shields. Come on, come on.
Unveil yourself.
อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Here.
เออยู่ข้างล่างข้างใน
I'm recharging my shields.
ไอ้เชี่ยไม่มีชิวแล้วกูอะ
เอามาพี่มาเอาผมไหม ไหน
อยู่นี่
Rival, right here.
มันเอากันเว้ย
เดินดิ
มันนัวกันเว้ยมันนัวกัน
Other squad left, friend.
นอกวงอยู่นอกวง
The enemies are shooting at me. Throwing thermite.
สวย
หลังพี่หลังหลังหลัง
Enemies right here.
อยู่นี่หลังหลัง
Here.
โอ้
Taking fire. Reloading.
สวย
เยลโล
ไอ้ตัดเอาดิเหี้ย
แจม เอาเทเตอร์เป็นไงพี่โหโหดอ่ะ
ยิงไม่โดนเลย <laughs> แม่งตัวแทง
ผมเมื่อกี้พี่ใช้เอาเทเตอร์ใช่ ปะ
You are the Apex Champions.
ได้
เหี้ยโคตรแรงเลย
มันนิ่งมันนิ่งไหมพี่มันนิ่งมาก แล้วแบบ
ค่าหนึ่งแล้วมั้งผมมาเนี่ย
โอ้
โอ้โหหนึ่งสอง
โอ้ยเชี่ยแม่งแค่เป็นเก้าอ่ะ
สองพัน
สองพันสามเฮียมาไงวะหน้า
เหี้ย
เมื่อกี้ลงไหนวะพี่ลงแบบเมื่อกี้นี่
ก็ลงเมื่อกี้ไงไอ้ลงข้างล่างไอ้ลงข้างบนแล้วก็ลงล่างไงแล้วก็ไปเสือกเขา
เอาทำมิ่งนี้ดีกว่า
เออมันต้องอย่างเงี้ยต้องแบบใครโนก็รีบไป เออค้อนเยี่ยมได้ค้อนได้ค้อน ขอใส่ก่อนนะ
ขออะไรพี่
ค้อนได้ไหมสองพันไง
อะไร อ๋อ
มันจะเป็นแบนเน็ตติดติดกับตัวไงพี่